องค์ประกอบหนึ่งของบ้านนะครับที่มักจะพบว่ามีปัญหาและแก้ไขยากมาก ยิ่งถ้าปล่อยไว้นะครับ การแก้ไขเนี่ยจะยิ่งลำบากและปัญหานั้นจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆอีกมากมาย องค์ประกอบตัวนั้นเนี่ยก็คือหลังคา วันนี้ลุงช่างจะพาไปรู้จักปัญหาของหลังคาและวิธีการแก้ไขกัน ฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย ปัญหาของหลังคาที่ลุงช่างเอ่ยถึงเมื่อตอนต้นคลิปนะครับเอาลุงช่างขอเน้นไปที่หลังคาชนิดที่ใช้วัสดุมุงแล้วกัน หลังคาทุกชนิดที่ใช้วัสดุมุง องค์ประกอบหลักๆ ที่เราต้องพิจารณาเนี่ยมี 2 ส่วนลุงช่างเคยพูดไปแล้วนะครับ ก็คือส่วนของโครงสร้างรับหลังคานะครับ โครงเหล็กโครงอะไรก็ตามที่จะรับหลังคา กับวัสดุมุงหลังคาสองส่วนนี้จะเป็นองค์ประกอบที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นหลังคาของบ้านเรา เพราะนั้นปัญหาเวลาที่เกิดเนี่ยเกิดได้จากทั้งสองส่วน อย่างนี้ลุงช่างมักจะเจอปัญหาอย่างนี้ครับ เอาก่อสร้างแล้วกัน ก่อสร้างเนี่ยถือว่ามีแบบแล้วนะครับ แล้วก็หาผู้รับเหมามานะเขาก็เรามักจะยกทั้งงานแล้วให้ผู้รับเหมาเนี่ยไปคิดราคามา งานหลังคา โครงสร้างหลังคามุงหลังคาก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นใช่ไหมครับ เราก็มักจะไม่ค่อยได้สนใจนะครับ ถือว่ายกให้ผู้รับเหมาไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงลุงช่างจะเล่าให้ฟังครับ ผู้รับเหมาส่วนใหญ่ก็อาจจะมีบางเจ้าที่มีช่างที่สามารถจะทำโครงหลังคาเองนะครับ รวมถึงมุงหลังคาเอง แต่หลายๆส่วนนะครับ หลายๆผู้รับเหมาก็อาจจะไม่มีตรงนี้ วิธีการนะครับก็คือเขาจะต้องไปหาช่างอาจจะมาทำโครงเหล็กชุดหนึ่งเสร็จแล้วต้องไปเรียกช่างมุงมาอีกชุดหนึ่ง ปัญหาเกิดตรงนี้ครับ ปัญหาเกิดจาก รอยต่องาน หลายครั้งลุงช่างต้องไปแก้ปัญหาให้แบบนี้ครับ ช่างโครงเหล็กทำไว้ไม่เรียบร้อย หลังคาบิด หลังคาไม่แข็งแรงนะครับ วางตำแหน่งแปรผิดเพี้ยนไป คนมุงหลังคามาเป็นคนละชุดกัน ก็ต้องพยายามมุงไปบนโครงเหล็กที่มีนี่แหละครับ งานที่ออกมาเนี่ยมักจะเกิดปัญหานะครับ หลังคาขบกัน หลังคามุงไม่สนิท ปัญหาเยอะแยะเลยครับ และปัญหาหลักๆ ก็คือมันเกิดจากการที่ช่างคนละชุดนะครับ และแต่ละชุดมาแล้วก็ไปนะครับเขาอาจจะมาทำตรงนี้เสร็จเขาก็ไป เสร็จแล้ว เราได้หลังคามาแล้ว เราจะยังไม่รู้ปัญหาจนกว่าจะเกิด รั่วฝนตกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหลังจากนั้นกระบวนการก็คือ ก็ต้องเรียกเข้ามาดูเรียกเข้ามาแก้เรียกผู้รับเหมาเข้ามาแก้ ซึ่งถ้าไม่ใช่ช่างที่เป็นเขาเรียกว่า expert หรือว่าเชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยมักจะแก้ไม่จบ พอแก้ไม่จบทิ้งไว้เนี่ย ปัญหาก็ลงมาอย่างที่เรารู้แล้วครับ ลงฝ้าลงอะไรเต็มไปหมด ทีนี้เรารู้ที่มาปัญหาอย่างที่ลุงช่างมักจะบอกว่าเราต้องหาสาเหตุก่อน เรารู้สาเหตุแล้วทีนี้คำถามคือเฮ้ยจะแก้ไงอ่ะถ้าจะไม่ใช่แก้ดีกว่า เราใช้คำว่าจะป้องกันยังไง จะป้องกันได้ครับลุงช่างแนะนำอย่างนี้ครับ ตั้งแต่เราเริ่มต้นนะครับที่จะทำสัญญากับผู้รับเหมา เรามีทางเลือกนะครับ เราสามารถจะตัดงานส่วนของโครงสร้างหลังคาและการมุงหลังคาออกมา เพื่อไปจ้างผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ แยกออกมาเลยครับ แล้วที่เหลือก็ผู้รับเหมาก็ทำไป อันนี้เป็นสิทธิ์ของเราที่เราสามารถจะเจรจาได้ตั้งแต่ต้นนะครับ หรือถ้าเราบอกเราขี้เกียจไป contact เราก็บอกว่าอ่ะได้เราจะใช้ผู้รับเหมาเจ้าเดียวนี่แหละ แต่ต้องระบุไปเลยว่าส่วนหลังคาส่วนของโครงสร้างหลังคา ขอให้ผู้รับเหมาไปใช้เจ้านี้ไปใช้ expert มันเป็นคนมาทำนึกออกไหมครับ คือระบุไปเลย เป็นข้อตกลงตั้งแต่ก่อนเริ่มงานเลยนะครับ ผู้รับเหมาก็มีหน้าที่ไปทำตามสัญญานั้น เราก็จะได้มั่นใจว่าในส่วนของหลังคาเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญมาทำนี่คือวิธีการที่เราสามารถจะควบคุมงาน ควบคุมคุณภาพงานก่อสร้างบ้านเราได้ ตั้งแต่ต้นเลยเราสามารถทำได้ทั้ง 2 วิธี และ solution ที่ลุงช่างจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือบริการมุงหลังคาครบวงจรของ SCG ขึ้นชื่อว่า SCG ลุงช่างไม่ต้องพูดถึงนะครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักดีอยู่แล้ว แต่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่า SCG มีบริการมุงหลังคาแบบครบวงจรคำว่าครบวงจรของลุงช่าง มันหมายถึงว่านอกจากบริการมุงหลังคาโดยใช้วัสดุหลังคาของ SCG แล้วนะครับ ยังมีบริการที่รับครบวงจรตั้งแต่โครงหลังคาเลย เหมือนที่ลุงช่างบอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าถ้ามันเป็นชุดเดียวกันช่างเป็นเจ้าเดียวกัน ปัญหารอยต่องานจะไม่มีนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยลุงช่างแนะนำเลยว่า ตัดตั้งแต่โครงหลังคารวมทั้ง มุงหลังคาให้กับเจ้าเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะ SCG ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ ระบบหลังคาดีอยู่แล้ว ซึ่งเราเนี่ยค่อนข้างทราบดีในเรื่องนี้นะครับเขามีบริการตั้งแต่ว่าเราสามารถส่งแบบไป เขาสามารถจะเช็คให้เราว่าโอเคไหม อย่างนี้เป็นราคาเท่าไหร่วัสดุอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆ ที่ต้องใช้งานต่างๆเนี่ยเขามีบริการครบวงจรอยู่แล้ว ก่อนที่เราจะไปดูว่าเขามีแพ็กเกจแบบไหนให้เราบ้าง เรามาดูก่อนว่าถ้าเราเลือกใช้ระบบบริการมุงหลังคาครบวงจรของ SCG หรือ SCG Roof Service เนี่ย เราในฐานะที่เป็นลูกค้าหรืออาจจะเป็นผู้รับเหมาเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะครับหนึ่งเลยเราจะต้องได้หลังคาที่สวยงามแข็งแรงและไม่รั่ว เพราะอะไรครับ เพราะเขามีระบบควบคุมมาตรฐานและคุณภาพเนี่ยเป็นระดับมืออาชีพในทุกๆขั้นตอนเลย ข้อที่ 2 เราจะได้ความมั่นใจและหมดกังวล เพราะเขารับประกันคุณภาพโดย SCG และข้อที่ 3 นะครับ เราจะมั่นใจในความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน แน่นอนนะครับ บริษัทที่มีคุณภาพย่อมมีระบบควบคุมในเรื่องความปลอดภัยในการทำงานเนี่ยที่สูงอยู่แล้วนะครับ และข้อที่ 4 นะครับที่สำคัญมากสำหรับลุงช่างนะครับ คือมันสามารถจะควบคุมเวลาและงบประมาณได้ เพราะว่าเขาจะประมาณการให้เราตั้งแต่ต้นเรียบร้อยกำหนดการนัดหมายต่างๆ ก็จะเป็นไปตามนั้นทำให้เราไม่เหนื่อยกับการไล่ตามช่าง 4 ข้อเนี่ยเป็นหัวใจหลักๆของ service ที่เราจะได้จากบริการของ SCG Roof Service ทีนี้ลุงช่างจะพาพวกเราไปรู้จักนะครับว่าบริการมุงหลังคาครบวงจรของ SCG หรือ Roof Service ของ SCG เนี่ยเขามีแพ็กเกจอะไรให้เราเลือกบ้าง แบบแรกเลยนะครับที่ลุงช่างอยากให้พวกเราเลือกถ้าเราเลือกได้นะครับเราเรียกว่าตัวนี้เป็น Top Hat นะครับเป็นขั้นสุดของ One Stop Service เลยดีกว่า เป็นบริการเบ็ดเสร็จระดับพรีเมียม หมดกังวลงบไม่บานปลายทั้งของทั้งแรง เพราะว่าตัวนี้รวมทั้งการทำโครงหลังคา การมุงหลังคา การบริการการรับประกันในส่วนของ Top Hat เนี่ย SCG รับประกันถึง 10 ปีนะครับถ้าย่อเรื่องการรับประกันลงมาหน่อย แต่ว่าบริการยังครอบคลุมตั้งแต่โครงหลังคา มุงหลังคา วัสดุอุปกรณ์นะครับ ลุงช่างแนะนำนะครับ ให้ใช้ตัวแพ็กเกจ Complete Roof ตัวนี้จะรับประกันที่ 5 ปี หรือถ้าจะย่อลงมานิดนึงนะครับอ่ะยังคงให้มุงหลังคา ให้ทำโครงหลังคา รวมอุปกรณ์ต่างๆ แต่ยังคงขอมีรับประกันสักหน่อยเถอะนะ ลุงช่างก็แนะนำ Value Roof นะครับ ตัวนี้จะรับประกันที่ 2 ปีนะครับ ทั้ง 3 แพ็กเกจที่ลุงช่างกล่าวมาเนี่ย เป็นแพ็กเกจที่รวมทั้งทำโครงหลังคาและมุงหลังคานะครับ จะต่างกันที่ระยะเวลารับประกัน ส่วนในกรณีนี้ที่ เราอาจจะไม่ได้ ทำครบวงจร เอ๊ะ เราอยากจะใช้ service เขาได้ไหม SCG Roof Service ยังมีอีก 2 แพ็กเกจนะครับ ก็จะเป็น Truss Service Truss Service ก็คือโครงหลังคาสำเร็จรูปนะครับที่ออกแบบมาจากโรงงาน แล้วมาติดตั้งที่หน้างาน ผลิตจากเหล็กกัลวาไนซ์จุดเด่นของมันก็คือไม่เกิดสนิมใช้งานได้ยาวนาน แล้วก็จะหมดกังวลเรื่องรอยต่อที่อาจจะทำให้รั่วซึมได้ โดยเขาจะรับประกันโครงหลังคาที่ 2 ปีนะครับอ่ะในทางกลับกันเผอิญทำโครงหลังคาไปแล้ว ช่างทำไปแล้ว หรือว่าเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขไม่ได้ แต่ยังอยากได้บริการ Roof Service ให้มามุง ก็มีแพ็กเกจ Roofing Service ก็คือบริการมุงหลังคานะครับ พร้อมอุปกรณ์ ซึ่งในส่วนนี้จะรับประกันที่ 2 ปีเช่นเดียวกัน เป็นไงครับ ลุงช่างก็พาเรามาดู solution ของการแก้ปัญหา ไม่ใช่แก้ดีกว่านะ ลุงช่างใช้คำว่าป้องกันปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อย่างที่เคยบอกอยู่เสมอว่าถ้าเราวางแผนดีนะครับ ดูแลการก่อสร้างการออกแบบบ้านของเราตั้งแต่ต้น รู้จักการเลือกวัสดุ เลือกแบรนด์ที่ดีตั้งแต่ต้นนะครับลุงช่างก็ย้ำอยู่เสมอครับว่าแบรนด์มีความสำคัญนะครับ เพราะว่ากว่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งจะสร้าง ตัวตนสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมาเนี่ยเขาต้อง พัฒนาขึ้นมาหลายอย่าง มันไม่สามารถจะสร้างขึ้นมาในวันเดียวนะครับ ในกรณีที่เราสนใจเราจะ หาข้อมูลหรือติดต่อได้ที่ไหนอ่ะลุงช่างให้ไว้ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวลุงช่างเข้าไปที่เว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับ เข้าไปเขาจะมีช่องทางติดต่อสอบถาม ขอดูรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ ส่วนในกรณีที่เราไม่ถนัดออนไลน์อยากจะไปพูดคุยจริงๆ อยากจะไปสอบถามกับพนักงานจริงๆเนี่ยมองหาสัญลักษณ์ของ SCG ได้เลยครับ SCG Home นะครับหรือ SCG Experience นะครับหรือที่ Home Mart นะครับหรือบุญถาวรนะครับที่ที่มีสัญลักษณ์ของ SCG สามารถเข้าไปสอบถามได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับดูแลเรื่องวัสดุ ดูแลเรื่องบ้าน ดูแลเรื่องต่างๆ แล้วก็ดูแลผู้อยู่อาศัยในบ้านด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้มีความสุขการอยู่บ้านนะครับ เริ่มต้นก้าวแรกที่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะได้ก้าวต่อๆไปที่มันมั่นคงมีความสุขนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ